ดึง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนเหรอทุกคน เอ้ย นี่มัน power แปดแปดแปดชเวฟนี่ว่า เอ้ยทุกคน ผมเจอนักแข่งว่ะ เอ้ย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  เอาว่ะเอาว่ะ นี่เป็นการดวลระหว่าง ดอลลาร์โบนัสกับ power แปดแปดแปดชเวฟชเวฟชเวฟ เอ้ยเหมือนเขาอยู่ข้างหน้าผมเลยทุกคน เขาอยู่ไหนเนาะ เราเจอนักแข่งเราต้องแบบ เชิงเยอะๆทุกคนเชิงเยอะๆเราจะมาเรียนรู้เทคนิคการเจอนักแข่งนะทุกคนโอ้ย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 โอ้โหชุดเดียวจะแตกไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห กะไม่สวนเลยอ่ะทุกคน โอ้ทุกคน step snap เราไม่ได้ว่ะไปละเทคนิควิ่งครับผมวิ่งอย่างเดียวทุกคนวิ่งแล้วก็วิ่งนะทุกคนเทคนิคนี้เป็นเทคนิคสุดท้ายละที่ผมจะสอนทุกคนถ้าเจอนักแข่ง วิ่งครับผมวิ่งครับผม วิ่งก่อนละไปตั้งหลักก่อนทุกคนทำเองได้ยาเราเต็มก่อนตอนนี้ผมไปละ บอกเลยผมจะจุก จุกจนเขางงอ่ะผมจะจุกจนกว่าเขาจะงง เว้ยผมผมผมบอกเลยจุกเก็บทุกอย่างมันทุกคนอุ้ยเก็บผิดเวรกรรมปาระเบิด ปาควันด้วยทุกคนปาให้หมดปาทุกอย่างที่ปาได้ มาดิเดี๋ยวปั๊มยาก่อน โอเคทุกคนเรา mission complete ว่ะเราเทคนิควิ่งอย่างเดียวทุกคนไม่ต้องสนใจละวิ่งจุกอย่างเดียวแล้วปาระเบิดปาแม่งทุกอย่างนี่มีแหละ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้โบมีร้านเติม ยู ซี มาแนะนำนะครับถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับเป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับส่วนในการเติมนะครับก็นำเลข ไอ ดี และชื่อตัวละครนะครับผมแล้วก็ไปที่ LINE s RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวหาร้านไม่เจอหรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ ก็นี่ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck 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 เลยครับผมก็เมื่อกี้เป็นไงเทคนิคสุดลับของผมเวลาเวลาเราเจอนักแข่งหรือเจอคนแบบตึงๆนะทุกคนวิธีเดียวถ้าเราสู้เขาไม่ได้หนีครับผมไปตั้งหลักแล้วแม่งปาแม่งทุกอย่างที่ปาได้ปาไปเลยทุกคนเออแม่งไอ้พวกเก่งๆมันตามเราหมดละมันจะแบบเอ้ยกูยิงมึงได้ได้เออมันจะตามมันทุกคนเชื่อผม ผมก็เป็นผมแบบเอ้ยตามแบบว่าตามตามไม่หยุดเลยทุกคนถ้ามันจุกยิ่งตามตามแล้วแบบ ยิ่งหัวร้อนนั่นแหละทุกคน นี่เป็นเทคนิคการฝึกก่อนลงแรงนะทุกคนเราควรจะแบบว่าเน้นแถบเอานะครับแถบหัวแถบหัวนะทุกคนฝึกก่อนก่อนจะเริ่มเกมนะครับก็แบบไม่ไม่ต้องแบบว่ายิงหมดแม็กนะทุกคนแบบว่าแถบให้โดนหัวเป็นเม็ดแรกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลงโพชิงกิกันนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ มีหรือเปล่าเนาะ มีอยู่สองคนนะทุกคนเดี๋ยวผมได้ปืนปุ๊บผมจะยิงเขากลางอากาศไม่รู้จะตายหรือเปล่านะแต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอปืนนะทุกคน แต่ก่อนแบบผมยิงแล้วแบบตายกลางอากาศเลยแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ ยิงไม่ได้นะทุกคนเพราะไม่มีปืนได้แต่ลูกซอง ไม่รู้เป็นไร นี่ไงได้แล้วตูตีนะทุกคนไปเดี๋ยวเรา พอเราได้ปืนปุ๊บเราต้องชาร์จเขาเลยนะครับทุกคนอุ้ยมีคนจะเอารถด้วยทุกคน เดี๋ยวรอเขาเขาก่อนนะรอชัวร์ก่อน อุ้ยไม่ตายเหรอโอ้โหเวละ เออทุกคนเอา เกือบร้อนแล้วผมเพราะว่าเขาจะเอารถเราไปนะทุกคนตัดได้ยิ่งตัดได้ตัดก่อนนะไอ้พวกเอารถเนี่ย มันจะเป็นบอทนะโซนนู้นรู้สึกว่าโซนนั้นจะเป็นโซนบอทเกิดเลยนะทุกคน จุด respawn bot เลยแหละตรงนั้นเหมือนกด console bot เลยอะ respawn bot มันจะอยู่ตรงนี้กันนะครับทุกคน เอ็ ม เค เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ไม่รู้เพื่อนเขาลงหรือเปล่าไอ้สองตัวนั้นผมไม่แน่ใจเป็นบอทหรือเปล่านะช่วงนี้แบบว่าบอทโดดล่มได้ด้วยนะทุกคนไม่อยากจะคิดเลยนะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตายบอทโอเค อันนี้บอทป่ะเนี่ย ไอตัวนี้เหมือนไม่ใช่บอทนะครับไอตัวนั้นมันไปไหนทุกคน หายไปไหนละ อืมหายไปเฉยเลยนะทุกคนไม่รู้คานไปไหนละเร็วๆจริงๆเลยพวกนี้ เหมือนจะเห็นอีกตัวนะทุกคน ผมว่าคนแน่เลยวะ เนาะ อาจจะเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าบอท ไปทุกคน ผมว่าเราไปดีกว่านะ เดี๋ยวเราลองเอา เอ็ ม เค ไปดักสะพานดูนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอมาเก็บของตรงพวกนี้ก่อน ขอปืนกลได้ไหมเหมือนข้างหลังจะเสียงบอทนะ บอทหรือเปล่า อืมใช่บอทจริงด้วย โอเคครับน็อกหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไปดักสะพานดูนะทุกคนไม่รู้ว่าจะดักได้หรือเปล่านะ เอ็ ม เค ใช้ดักสะพานเนี่ยทุกคนว่าได้ปะ ผมจะจอดอย่างนี้นะแต่ว่าด่านหมอกผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าด่านหมอก จะไม่ค่อยโดนยิงหลังแตกนะแต่ถ้าเป็นด่านไม่มีหมอกผมแนะนำให้เอารถมาบังเลยทุกคนเพื่อความปลอดภัย
Two thousand years later.
ทุกคนรู้เปล่าว่าผมรอ <laughs> นานมาก มันไปไหนกันวะมันไม่มาจริงๆเหรอแล้วประเด็นคือหมอกลงนะทุกคนแล้วแบบ ผมมองไม่เห็นนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เอ็ ม เค ผมลองเอามาทำคอนเทนต์ดูนะแต่ผมว่าดักได้นะเพราะ มันไม่ใช่เหมือนพวกเอ้ยมาละ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเกือบตาย อีกตัวนึงทุกคนเดี๋ยวนอนก่อน โอเคหมดที่โอ้โห เกือบตายเมื่อกี้เหมือนรถจะชนผมป่ะแล้วแบบ แล้วทำไมผมไม่ตายทุกคน เออดีละ เมื่อกี้ผมรอดบุดหวิดเฉยเลยทุกคนโอ้โหดีมันไม่ตายทุกคนบ้าเอ้ย ไปทุกคนเดี๋ยวไปหาคนต่อนะครับขอสัก สามสิบเก้าคิวไป หมายถึงว่าสี่เกมรวมกันนะสามสิบเก้าคิว ไม่ใช่ตาเดียวที่จริงคนเดียวสามสิบเก้าคิวก็โปรแล้วทุกคน เดี๋ยวผมต้องปรับแสงขึ้นก่อนนะเพราะว่าหมอกเริ่มจางแล้วทุกคน ปรับแสงสว่างให้เต็มเลยนะครับอุ๊ยโอ้โห ผมซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าเนี่ยขับรถอุ๊ยข้างหน้ามีรถทุกคน โอ้โห เขาขับไปเลยวะ อุ้ยรถรถรถ อุ้ยโอ้โหอีกแล้ว ไอ้พวกนี้เป็นอะไรกับผมวะมันชอบเอารถมาชนผม โหไปไกลละ คือประเด็นคือสองรอบทุกคนมันจะเอารถมาชนผมให้ได้เลยนะมันเป็นอะไรกับรถปะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวหาคนต่อนะคนผมปวดหัวกับไอ้รถมากเลยมันจะเอารถมาชนผมอย่างเดียวไอ้ข้างซ้ายมีตัวนึงครับทุกคน ผมว่าน่าจะมีคนนะนั่นไง ใจเย็นใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งยิงเราก่อน เอ็ม เค นั้นทุกคน โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหทำไมมันอึดจังวะทุกคน ปืนปลอมปะเนี่ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น น่าจะบอทนะครับไอตัวเมื่อกี้
แก้วมันหวานแบบ
เสียงนอนด้วยทุกคน ซ้ำกันนะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
พ่อคนเดียว
เข้ามาคนเดียว <laughs> เรียบร้อยเลยผมผมโอ๊ย ไม่ใช่คน ผมว่านอนเล่นแน่เลย อยู่ไหนวะพุ่มปะ ไม่ใช่ ผมว่าเขานอนแน่เลยไอตัวเมื่อกี้ที่เหมือนบอทยิงอะ นั่นไง น่าจะนอนนะทุกคน น่าจะนอนเล่นนะ ผมไม่น่าจะเก็บของนะเพราะว่าของผมฟูลแล้วไปต่อนะทุกคน มันมีใน TikTok กับที่แบบโดดปุ๊บขึ้นปั๊บ เอ้ย เอาว่าทุกคนติดเฉยอ่ะโอ้โห ไม่รู้คนไปไหนกันหมดนะทุกคนหาไม่เจอเลยวะ เซ็งมากๆโอ้ยเจอละนี่ไงอยู่นี้นี่เองพูดปุ๊บมาปั๊บ นี่ชน ชอบชนดีนักไอ้พวกนี้ โอเคลูกสองโอ๊ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำก่อนทุกคน ผมไปละ เดี๋ยวชนในตัวหน้านี่นะ โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตายแล้วทุกคน โอ้โห ชนไม่ตายเฉยเลย ไอ้นี่มันซุปเปอร์แมนปะเนี่ย เฮ้ยทุกคนมีคน โอ้โห น่าจะตี้เดียวกันไหม ผมว่าน่าจะตี้เดียวกันนะ เพราะว่า น่าจะตี้เดียวกันนะ ไอ้พวกเนี้ย ผมเหยียบก่อนเลย นี่ไง ไม่เนียนเพื่อน โอเค เหลือไอ้โซนล่างน่าจะตัวเดียวนะ เพราะว่าตรงนี้สามตัวละ นั่นไง โอ้โห มินิระยะกลางไม่ ไม่ work จริงทุกคน เขาก็ไม่ออกมาทุกคน เขาแอบยาวเลยอะ ไม่ต้องรีบดีกว่า เฮ้ย มีรถมาด้วยทุกคน ผมต้องเอารถก่อนนะ หมายถึงว่ายิงรถมัน <laughs> ไอตัวที่มาเนี่ย โอ้โห โดนเฉย โอเค สวยแล้วทุกคน เดี๋ยวไอตัวนี้ผมปล่อยเลยก็แล้วกันนะ ไม่ work กับทุกคน อืม เหลือตั้งสิบหกคนนะ แต่แบบวงเล็กเลยนะทุกคน ไม่รู้เขาไปไหนกันหมด ผมอยากยิงคนนะ แต่ผมก็ไม่อยากประมาทด้วยทุกคน เพราะผมกลัวตายอีกอะ กลัวจะ fail อีกเนี่ย อุ้ย นี่ไง โอ้โห สองตี้เลย เลยมั้งนะ ข้างหน้าเรา มันจะอยู่ตรงบ้านนะทุกคน โอ้โห เขาชาร์จกันเต็มเยอะมากเลย คือเยอะมากเลยตรงบ้าน โอ้โห รถกี่คันวะน่ะ ชั้นสองนะทุกคน โดนหัวเม็ดหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห จะตาย อย่า อย่ายิงผม อย่า อย่า ขอโทษ อย่ายิงผมก่อน โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ทุกคนผมว่าเราต้องออกว่ะ ไปดีกว่านะ ออกเหอะ เอารถเราแล้วก็ออกดีกว่าทุกคน โอ้โห สามตี้มั้งตรงนี้ แต่น่าจะครบไปนะถ้าสามตี้เนี่ย มันแปด แล้วอีกตี้นึงอยู่ไหนวะ เอ้ย นี่ไงข้างบนเรา ผมอยากแจมมากเลยทุกคน แต่ไม่ค่อยดีเลยถ้าแจม ไปดีกว่า เฮ้ย ข้างหน้าเราทุกคน โอ้โห ไม่น็อกได้ไงวะน่ะ โอ้โห ถามจริง อุ้ย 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 โอ้โห อย่า อย่า โอ้โห โอ้โห ทุกคน ทำไมมันยิงไม่ตายอ่ะ คือเมื่อกี้แบบ ชุดแรกมันควรจะตายนะ แต่ประเด็นคือชุดสองผมยิงหัวหนึ่งตัวหนึ่ง แล้วประเด็นคือโดนหัวเม็ดที่สามถึงจะน็อก โอ้โห ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ say goodbye เจอกันคลิปหน้านะครับ